สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอขนม ขนมเราไปสรรหามาอีกแล้วนะนี่
เป่าแปว
ขนม Popping Candy อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ Popping Candy นี่คุณคงเปรี้ยวมากนะเพราะลูกตาออกมาอย่างนี้เลยเราจะให้นาวาเป็นคนชิม โอเคไหม อ่ะ ได้ ชิมเลย แกะก่อน อันดับแรกว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะนี่ เอาเทเทเทวางวางบนหมอนดีๆ แล้วเทเดี๋ยวเทออกมาก่อนว่ามันเป็นยังไง เอามือออกลูกเอามือออก นี่มันเป็นซองเล็ก ๆ แบบนี้นะ อยู่อันนี้คือสามสิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ซอง อ่าเรานับซิว่ามันมีกี่ซอง นับก่อน
หนึ่ง สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบครับ
อ่า มีทั้งหมดยี่สิบห่อนะคะ คือห่อสีส้มๆเนี่ยนะคะ เป็นเขาบอกว่าเป็นรสโคล่านะ ลองชิมกันแล้วนะคะ มันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราใช้กรรไกรก่อน อยากรู้ว่ามันจะเปรี้ยวขนาดไหนนะ ชึบ อ้าว ลองเทสิ อ้าปากเท <laughs> เป็นไง อุ้ยเสียงดังมากอ่ะ คือนาวาเขาเททั้งห่อ เททั้งห่อเลยนะ มันก็เลยเสียงดังมากนะคะ นี่ คลิปนี้จะสั้นมากนะ เพราะเพราะมีแค่นี้แหละ ชิมให้ชิมแค่นี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย คลิปชิม Popping Candy ของเราเสียงดังมาก บ๊ายบายครับ
มันไม่ได้เขียวนะอันเนี้ย มันให้ เปิดการ์ตูน